สวัสดีครับ วันนี้ดรอาร์มพามาดูการทดสอบประจำปีของบริษัทศิวะเทสติ้งนะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบประจำปีเพื่อต่อใบอายุกิจการประกอบพลังงานหรือทปกสอง ที่เห็นนี้คือเป็นตัว pressure นะครับ safety valve นะครับ ขนาด หนึ่ง หนึ่งทับสี่นิ้วนะครับ อันนี้จะทดสอบที่การทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ตอนนี้กำลังใช้ไนโตรเจนเป็นการทดสอบ ว่า ตัว safety valve ขอเรียกย่อๆนะครับ ว่าทำงานหรือไม่นะครับ ลองมาดูครับหันมาดูครับ เดินตามครับ ดูนะครับ ดูเกจนะครับที่เห็นอยู่ อย่างน้อยจะต้องต้องทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยแสดงว่าสามารถทนแรงดันรับ pressure ได้เยอะ เบื้องต้นนี่ นำเสนอในเรื่องการทดสอบของบริษัททดสอบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ กลับมาอีกครั้งมาดูการทดสอบ ครับ การทดสอบนี้เป็นการทดสอบประจำปี ทดสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยทุกชิ้น ตัวเมนหลักเนี่ยครับ จะอยู่ที่บนหัวของเบ้าซูมไปที่เบ้านะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ถอดออกมาหมดแล้วนะครับ แล้วมาถึงตรงนี้ นะครับ จะเห็นอยู่ว่า จะค่อยๆเร่งแรงดันขึ้นว่า ตัว pressure safety valve เนี่ยทำงานเท่าไหร่ เริ่มมีฟองแล้วครับ เห็นนะครับ ค่อยๆขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ เห็นไหมครับ เท่าไหร่ครับ สองร้อยหกสิบ นะครับ